ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  รถคันนี้ก็มีปัญหาอย่างนึงคือ เวลาสตาร์ทเนี่ยมันเวลาสตาร์ทไม่ดังแป๊กแป๊ก เวลาติดก็ติดง่ายครับเวลาติดติดติดง่ายนะครับ แต่เวลาไม่ติดจะดังแป๊กแป๊กแป๊กเลย ตอนนี้สตาร์ทติดง่ายครับ แต่เวลาไม่สตาร์ทไม่ติดจะดังแป๊ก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 นะครับ จะแก้ปัญหามันก่อนครับจะแก้ปัญหาตัวนี้นะครับ แก้ปัญหาสตาร์ทแป๊ก เวลาติดก็ติดนะเวลาไม่ติดนี่แป๊ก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 นะครับ ตอนนี้ติดง่าย เป็นบางครั้ง บางครั้งเข้าไปก็ สตาร์ทนี่แป๊กแป๊ก เออตอนนี้ไม่เป็น แต่เวลาเป็นก็เป็นนะเวลาเป็นเนี่ย เออ แต่ใส่ตัว delay ครับใส่ตัว delay ช่วยไปหน่อย ใส่ตัว delay ช่วย สตาร์ทหน่อยมันสตาร์ท บางครั้งดังแป๊ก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 ครับ ใส่ delay ช่วยหน่อย เริ่ม delay แล้วครับ จะไปนี้หน่อย ใส่ delay ช่วยหน่อย ก็เดินสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ดีเลย์เพิ่ม ให้มันช่วยสตาร์ทเวลามันดังแต๊กแต๊กครับ มันชอบดังแต๊ก แต๊กแต๊ก บางทีสามทีสี่ทีก็ไม่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองดูครับลองสตาร์ทดู อ่ามันจะแป๊กแป๊กอยู่ไหม <coughs> ลองสตาร์ทดูครับ ไอนิดหน่อยไอใช่ไหมไอไอไอ ลองสตาร์ทดูครับ นี่ มันจะแป๊ก อันดับแรก แต่บางครั้งแป๊กมันมีแป๊กยังติดนะครับบางครั้งแป๊กไม่ติดนะครับ ใส่เข้าไปแล้วยังแป๊กอยู่ แต่มันยังดีที่มันไม่แป๊กนาน อืม อันนี้แป๊กติดครับแต่ตอนแรกนี่แป๊กยังไม่ติดนะครับแป๊กนี่เงียบไปเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่แป๊ก เงียบนะครับ อันนี้แป๊ก ติดก็ถือว่าโอเค มันต้องกดสักแป๊กสองแป๊กสามแป๊ก เดี๋ยวลองอีกรอบก็ลองอีกรอบหนึ่ง อย่างนี้ดีขึ้นครับดีขึ้น ไม่แป๊กแล้ว บางทีนี่แป๊กเงียบไปเลย อ่ะเราลองดูครับลองลองใช้ดู ว่ามันมีปัญหาอีกไหม บางครั้งเราเข้ามาจะสตาร์ทเครื่องนะครับมันก็ แป๊ก แป๊ก แป๊กสามแป๊กสี่แป๊กถึงจะติด อันนี้แป๊กเดียวติดก็ถือว่าโอเค นี่ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสตาร์ท มันเวลาสตาร์ทมันชอบดังแป๊ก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 นะครับ เวลาสตาร์ท นี่ มันจะแป๊กก่อน ธรรมดานี่สามแป๊กนะครับมันจะแป๊ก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 อันนี้ถือว่าถือว่าเร็วขึ้นนะครับ มันแป๊ก เป็นบางครั้งนะครับนี่จะใส่ดีเลย์ช่วยแล้วมันก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ บางทีสตาร์ทแป๊กแป๊กแป๊กสามสี่ทีก็ไม่ติด แป๊กแป๊กแป๊ก อันนี้แป๊กแต่แป๊กเดียวติดครับแป๊กเดียวติด เราติดติดง่ายๆครับติดมันต้องติดง่ายๆอย่างนี้ครับ ถ้ามันติดยากๆจะไม่ใช่แล้ว โอเคครับนี่คือการแก้ไขปัญหาเรื่องสตาร์ทแล้วแป๊กแป๊ก ผมสตาร์ทบางครั้งนี่สามครั้งสี่ครั้งก็ไม่ติดครับ สามครั้งสี่ครั้งก็ไม่ติดนี่ก็ใส่ดีเลย์เข้าไปก็ถือว่าแป๊กเดียวติด นะครับนี่คือการไปหา คือการแก้ปัญหาเรื่องสตาร์ทแล้วแป๊ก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  ดังแป๊กแป๊กแป๊กแต่ไม่ไม่ตึงครับ เพราะไฟไม่พอเลยใส่ดีเลย์เพิ่มช่วยไปหน่อย ก็โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย สำหรับการแก้ปัญหา สตาร์ท ไม่ติด คือตักแป๊กแป๊กแป๊กครับ สองสามทีตึง